สวัสดีครับพบกับผมช่องสตีฟครับไม่ได้เจอกันนานครับ เนื่องจากไม่ได้อยู่บ้านครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพาไป test แดดครับวันนี้มีคิวสตาร์ครับ <laughs> แดดลูกหกเจ็ดนะครับ ไม่ใช่รถแข่งครับรถแว้นรถแว้นมาดูจะได้เวลาเท่าไหร่ครับ ไปยาวไปยาว เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามแข่งเลย <laughs> มาครับเราเดินทางไป นี่บานคนวะ มาครับได้มาถึงแล้วครับ คิวสตาร์ เอ้ยกระตุกก่อนวะ
ยากนะบ่
ว้าวนี่กระตุกเลย นะ อืม เอากระตุกไหมก่อน ต่อกระเป๋าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไหมดับ ดับดับดับ หันเราไม่ได้หมดละ ปล่อยลมยากอยู่ไหม โอ้ ถนนทรายมันเยอะครับ เลยฟรีทิม พี่เปิดเปิดคันเร่งพ่อ บอเปิดคันเร่งพ่อ บ่ต้องปั่นรอไหมปั่นน้อยๆแล้วก็ปาดไปเลยไหม ทรายมันไหล ไหนมันจำไหมวะ
จับจับเรดี้
เปิดกันเล่งเปล่า มาครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวบิว
งูเสียงไหม
เกือบตกทางขับรถเสียวแต่ว่า
ตกทาง
ขับยากเสียวอ่ะ
เนาะโอ้
ซ้ายหลายหมดเลย ทรายเยอะครับฟรีล้อทีมครับ ลูกติดเหรอวะ น้ำมันเมิดวะ โอ้ยมาเติมไปนี่แหละด้านนอก มาแล้วครับมาดูเป็นไรครับ เป็นยัง
มันน้ำมันหมดน้ำมันหมด
<laughs> เอามันก็เอามาหน่อย ในเบิ้งคิวตาเบิ้งก็กดเบิ้งกันใส่วะ มันมีหลายอันเลยนี่บัดนี้ ฮะ
มันมีสามแลบ
<laughs> ก็กดเบิ้งอันใดวะ
แล้วเขาบอกพี่ว่ามาไง
โอ้โหกดน้ำบัดนี้ ดูครับ เจ็ดเก้าครับเจ็ดเก้า
ทางเลย
สองร้อยหนึ่งเมตร ทางยางลื่นก็ต้องเปิดกันเหลงแห้งดอก
อู้แต่
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เจ็ดสามเจ็ดสี่มันยังลื่นอ่ะ
<laughs> ทางซ้ายมันหลายแห่งเลย
โคตรอันตรายอ่ะ
แม่นต้องมาออกฟังนี่เดี๋ยวไปคิดเลยสับ
นี่ตรงตรงไปนี้เลยนี่
ตัดไปเทื่อไหม
เออ ต้องออกตรงเลยสิ
เดี๋ยว
น้ำมันกับบ่เติม
เติมน้ำมันก่อนครับเติมน้ำมัน เพิ่งเติมน้ำมัน เติมมันเลยเดี๋ยวอีกสักลันหนึ่งครับ <laughs> เจ็ดเก่า <laughs> เออลงมาอายุกระดาษทางหรือนี่นี่ ปกติก็เล่นอย่างเงี้ยหกหกขา <laughs> รถแว้นครับรถแว้น ไม่ต้องซีเรียส ก็จะแบบ รู้สึกว่าไปดีอยู่สเตอร์นี่ แต่มันลื่นแห้งเวยทางเลย ย่างก็ลื่น เดี๋ยวอีกลันอีกลัน
นี่กดออกว่ามันกดกดเข้าไปไหนวะ ชิบหายแล้ว
กดครับ
มันเป็นอันไหน
นี่กดนี่ บ่แม่นอันนั้นสี่ร้อยเมตรเอาลงอีก กดอีกเบิ่ง เออเข้าไปอันนี้เลยเข้าไป
ก็ต้อง
เฮ้ยหนึ่งร้อยเมตรบ่แม่นกดออกเบิ่ง
จะจับเอง
อีกลันอีกลันครับเมื่อกี้ เก้าจุดเจ็ด ครับ กระตุกก่อน น้ำมันหมดตีไปอยู่เลย มาต้องออกแห้งกันเลย มันก็ยัดโซมของเขาวะ มันก็ยัดโซมของเขา โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โน่น
ขับรถไปไม่แต่กลางทาง
เสียที่อยู่
โอ้
เอาลงไปแต่ขา
เบรกท่านบนนี้ บอกว่ามันซื้อไปดิมันแนมเส้นเรื่องอยู่
เกียร์สองมันตกไหม
ฮะ
เกียร์สองมันตก
โตกี่อย่าง มันฟรีรอจน เอาไหมเอาไหม มันไต่เสียนอย่างเดียวเลยอะ
ไปพูดเลยปะ
ไปกลับเลย แน่น้ำมันดิ
น้ำมันเบิร์ดเลยดิ
ขวดดิ
ควรกระทิมลงคุณ
โอ้ไปไป น้ำขวดมันใส่ซองยาก ฮะ
ขาดมันบ่จากไหม เวลาตกขาดแล้วมันยังเกี่ยวบ่เขาไหม
ไปรอในอุดมอีกล้านหนึ่งมึง
ออกไปไหนแล้ววะ
เอากลับกลับแล้วไปลองอีกรันหนึ่งครับ ไป เดี๋ยวไปดูครับ <laughs> ครับ เมื่อกี้จับ เมื่อกี้จับสองร้อยฟุตบัง
สองร้อยฟุตได้อีก
ไปจับกดผิดมั้ง
บ่มันมันกับเบิ่งมันมีนี่
เอาตัวอยู่กูดูเมื่อกี้บ่ได้เบิ่ง
ดีสุดเจ็ดจุดเก้า
โอ้
เจ็ดจุดเก้า
ละเลก ฟรียน
เอ้ยเราต้องอยู่โคร่มมันคือประจับอ่ะ
นี่ครับ ขอจบเกมเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยววันหลังมาถ่ายให้ดูใหม่
หาสนามใหม่ก่อน
เด็กแว้นเด็กแว้นหาสนามใหม่ก่อน
สนามนี้ลื่นครับ